เตะขวาต่อยหมัดเสียบเข่าซ้ายเตะขวาเอาครับทุบหมัดขวาโดนหักเหลี่ยมแม่ นี่คือมวยผู้หญิงครับสุภาพสตรี ใจเล่งครับ นักชกทางด้านมุมแดงนี่เข็มเพชรเจ้าสุริยา เจ้าบ้านครับวันนี้ชนกับน้องเฟียโรงเรียนนราธิวาสอยู่ทางด้านมุมน้ำเงิน ขอบคุณครับขอบคุณท่านนายกประจักษ์ชาติมนตรี นายกรักมวยมีมวยในหัวใจอีกท่านหนึ่งเลยครับ นักมวยไหว้ครูครับ กรรมการชี้ขาดบนเวทีครับอนันต์หนูทราย นี่กรรมการจอมเก๋าอีกคนหนึ่งครับอยู่กับวงการมวยมายาวนานครับสมัยสนามมวยราโปมุตจังหวัดปัตตานี ก็ยังไม่ได้ไปไหนครับอยู่คู่กับวงการมวยของเรา คู่นี้ชกกันในเวทีพิกัดน้ำหนักสามสิบเก้ากิโลกรัม แดงครับเข็มเพชรเจ้าสุริยาเจ้าบ้านเจ้าที่ครับ วันนี้รับการมาเยือน ของ เอ่อนักชกทางด้าน มุมน้ำเงินครับน้องเบียร์โรงเรียนนราธิวาส ก็หลังจากคู่นี้ครับ แต่งองค์ทรงเครื่องรูปมันพันเบอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยเป็นหน้าที่ของเสาเอกโรงเรียนนรากีฬา นราครับ น่าจะเป็นให้นราธิวาสครับชนกับทางด้านของสุดหล่อหมวดเจริญเบตง ชกในเวทพิกัดน้ำหนักยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมครับนี่ครับผู้ถอดสายมงคลอยู่ทางด้านบนน้ำเงินนี่ครับ นี่รัน ผู้ช่วยรันบอหินครับ อ่ะไปไหนไปด้วยครับไปทุกแห่งหนครับที่มีมวยครับสี่ยอดกุมารครับผู้ช่วยรันบอหิน ยกที่หนึ่งครับ น้องเปีย เข็มเพชรนี่เจ้าถิ่นครับน้องเปียน้ำเงินผู้มาเยือนจากนราธิวาสที คู่นี้ชกกันห้ายกครับซ้ายเข้าไป ดูครับอ้าวดูครับน่ารักดูจังหวะการออกอาวุธเตะซ้ายยกเข่าบังไว้สายไม่เดินตูดโดนแล้วครับ เอาเตะขวาลำตัวไม่บังครับ ถ้าไม่บังอย่างนี้ครับอันตรายครับโดนบ่อยๆโดนหนักๆนี่ครับ หมดได้ วงในครับประลองวงในครั้งแรกแยกออกมาครับยังทำอะไรไม่ได้เข็มเพชร เข็มเพชรแดงน้ำเงินนี่อ่า น้องเพียครับ แม่ เททิ้งกระจางเลยครับโดนทางด้านของน้องเพีย ใช้จังหวะเมื่อสักครู่ครับเททางด้านของเข็มเพชรล้มลงไปเสียจังหวะเล็กน้อย ถือว่าชกในบ้าน วันนี้ กองเชียร์ครับไม่ต้องพูดถึงเตะซ้ายเตะขวาโดนหมัดขวาของน้องเพีย เอาครับ ขวาเจอขวาโดนทางด้านของน้องเพียครับเตะขวาได้ถนั ที่เข็มเพชรต่อยมันขวา เอา รูปร่างหน้าตาครับแม่น่ารักด้วยกันทั้งคู่เตะขวาครับติดบังน้องเพียรแม่เสียบเท้าเข้าไปตั้งแขนไม่แขนโดนทางด้านของเข็มเพชรตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายหักเหลี่ยมล้มลงไป ประเภทฝีมือน้องเพียร เมื่อกี้ครับถูกเมื่อสักครู่นี้ลูกพี่ครับผู้ช่วยรันบอหินครับ ในสังกัดของโอ้หมอร่วมใจเพื่อนเทครับลงลงไป เมื่อคืนนี้ พาดีเซลเล็ก มอร่วมใจเพื่อนครับไปชกที่สิงหานครวันนี้มานี้กันต่อครับสนามมวยแห่งนี้พาทางด้านของน้องเพียมาครับเตะขวาปืนเข็มเพชร แม่ไม่รีบไม่ร้อนพลิกหมัดขวาโดนหัก หักเดียวแม่ ลูกเก่งของน้องเพียครับจังหวะนี้ ดูการยืนมวยการโต้มวยหมดยกครับพักสักครู่ครับติดตามโฆษณาสวยๆสักครู่นี้และก็ ท่านผู้มีเกียรติครับ ที่จะสนับสนุนต้านภัยยาเสพติดสาธิตมวยไทยครับเตรียมตัวไว้เลยครับผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านครับ เข็มเพชรกับ น้องเพียครับ ยกสองครับเตะขวาต่อยขวาตามสู่นะทางด้านของน้องเพีย เอาไปเก้าครับไม่ลงเลยครับดึงไม่ไปแล้วทางด้านของน้องเพีย เอาคืนบ้างแล้วครับเข็มเพชรตีเข้าขวาโอ้โห หักล้มลงไปจนได้ น้องเพีย เดินเข้าไปผู้มาเยือน เดินทางไกลจากนราธิวาสวันนี้ มาเยือนถิ่นของเข็มเพชรเตะขวาเข้าไปเทลงลงไป นี่ครับ ลงได้ครับลุกขึ้นมาได้โอ้ครับต่อยขวาหักลงไม่ลงไม่ลงครับตีขวาครับเริ่มมาสับศอกโอ้โหตีเข่าขวากองเชียร์เริ่มเฮนะครับตีเข่าขวาโดนซ้ายของน้องเพียพลิก เออพอลงหน้าผู้บรรยาย ดูครับตีเข่าขวาจากจับหักมาตีไข่ตีไข่เสียบเข่าซ้าย เดี๋ยวประมาทครับอนันต์โนสายสับมือชกไม่มีสิทธิ์ให้คะแนน มีสิทธิ์ซัดกับชูมือครับเหมือนผู้บรรยายครับ มีหน้าที่ยุให้นักมวยชกกันครับเอาต่อยขวาปืนโดนปัดขวาของน้องเพีย เอายังไงดีครับประสานแข้งคนละทีคนละดอกแล้วเป็นต่อยขวาเข้าไปต่อยขวาดอกหนึ่งโมโหเลยนะของแม่เข็มเพชร แม่ ยังจับทางไม่ถูกทางด้านของน้องเข็มเพชร แต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่ผ่านผ่านนะครับดูครับโดนอย่างนี้ทั้งหมัดทั้งเข่ายังทนได้ครับมาดูน้องเพียโดนบ้างเลยจะทนได้หรือเปล่าครับเอาขยับเข้ามาเตะเอาผลละแข้งครับสาดไปเลยครับต่อยหมัดขวา เตะขวาต่อยหมัดเสียบเข่าซ้ายเตะขวาเอาคืนโดนหมัดเหมือนกันทางของน้องเพีย ห้ายกครับต้นยกครับ หมดยกที่สองครับเดี๋ยวกลับมาครับ ท่านใดครับ จอกขวาน หน้าบ้านเขาครับ อ่าหน้าลานครับ แล้วก็กองไก่ต่อเต่าครับสองสองหกแปดยะลาครับไปเลื่อนรถของท่านด้วยครับ เอาครับมาดูยกที่สาม จะไปไหนครับ จะไปไหนจะไปนราธิวาสหรือว่าจะอยู่ทำทะลุเอาสูงหัวใจสิ่งอย่างทางด้านของเข็มเพชร เข็มเพชรครับ หัวจิตหัวใจ ประเภทหัวใจแกร่งครับผู้หญิงเลยครับสตรีเลยเดินหน้าเข้าหาครับเตะขวาเริ่มได้ครับ อย่าหมดนะครับทางด้านของ น้องเพีย หมดเมื่อไรเป็นเมื่อครับ แม่ไรนี่ครับประเภทเครื่องร้อนครับเครื่องร้อนช้าครับประเภทดีเซล เตะซ้ายโดนบังเอายัง ต่อยไม่ถึงทางด้านของน้องเพียเข็มเพชรเตะขวาครับเอาเลยครับ แรงใจครับกำลังใจครับแรงเชียร์นี่ แน่นอนอยู่แล้วครับเจ้าบ้านอย่างเข็มเพชรครับ กำลังใจมากกว่าครับ ทางด้านของน้องเพียนี่ อ้าวประสานแข้งคนละทีคนละดอกคนละเม็ดเดินเข้าไป เตะขวาเข้าไปครับยาวๆครับเตะขวายาวๆครับ ต่อยไม่ต่อยสับสองแม่ สับได้สับไปครับตีมาแล้วครับโอ้เข็มเพชรได้มาดอกนี้ ถือว่าทำได้ดีครับ โดนมาสองดอก เอาได้ ดอกหนึ่งกับทางด้านของเข็มเพชรเตะขวาเข้าไปขวาเจอขวาขวาใครของใครจะ เตะโอ้โห นี่เลยครับมวยไทยครับสองเท้าหนึ่งสมองสองมือ เอา หลักเหลี่ยมครับสำคัญหัวจิตหัวใจด้วยอยู่ที่การยืนระยะอยู่ที่การเก็บตัวหมดยกที่สามครับพักสักครู่ครับ ว่ากับยอดเพชรโรงเรียนนราธิวาส คู่ที่สิบครับกุมารน้อยโสเกษมสิทธิ์อัดกับเดชฮากิมบังยี่มวยไทย อ่ะพักตู ชมกันต่อครับตัดไปครับยกที่สี่เอานักลากับทัพทะลุ ดูมาเยือนจากนาราธิวาสครับกรรมการชี้ขาดบนเวทีอนันต์โหทราย หรือว่าอนันตศักดิ์ทับทิมทอง เดินเข้าไปเตะขวาโดนบังขวาเจอขวาปัดขวาเข้าไปหน้าน้ำกระจายครับน้ำบานภาษามวยบอกว่าน้ำบานครับ อย่างนี้เลยครับชกกันอย่างนี้ครับมีอนาคตไกลตุ้ยกันทั้งคู่สาดซ้ายเข้าไปขวาเข้าไป เนี่ยครับ มวยไทยไม่สู้ก็ไม่มีวันชนะครับ ฉะนั้นนี่ต้องสู้ครับ ข้ามเชือกมาแล้วครับอยู่กลางเวทีครับ สู้ก็เจ็บไม่สู้ก็เจ็บครับเลือกเอาครับจะสู้หรือไม่สู้ครับเตะขวาเข้าไป เตะต่อยขวาเอาโต้ขวาครับเข็มเพชรโอ้โห กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับ แม่แน่นทั้งนั้นครับสนามมวยชั่วคราว ทัพทะลุครับวันนี้ครับ ขอบคุณทีมงานนายกอีครับ ท่านประจักษ์ชาติตรีและก็ทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาเข้าไปครับใส่เข้าไปเลยครับเตะขวาเข้าไปติดบังเตะซ้ายขวาเอาดูครับ อะไรแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับเข้ามาครับประกบวงในเอาไม่ไปซะแล้วครับ หักไม่ไปซะแล้วครับทางด้านของดอกเพียอยู่ที่ทางด้านของเข็มเพชรครับจะแก้เราได้ไหมครับเดินเข้าไปโดนทีบสกัดยันไว้เตะขวาเข้าไป เอาดอกเพียเตะปื้ดโดนถักขาดยัดไปว่าโลกดอกนี้ครับเตะขวาโต้คืนเข้าวงในขวาขวาโดนทางด้านของเข็มเพชรเสียบ ใครเสียบใครใครทีใครโดนศอกโดนเสียบโอ้ใจดีด้วยกันทั้งคู่ฟ้าทั้งเทพิษ อย่างนี้เขาเรียกว่าใจดีครับให้แข้งให้คืนแล้วก็หมดยกที่สี่ครับ เอ๊ผ่านไปสี่ยกครับขึ้นยกที่ห้าครับ ผู้บรรยายถ้าเกิดว่าภาพ บรรยายตามอาวุธดี อ่ะมาทั้งชุดเลยครับ เอ๊นี่ทีมงานชุดของวรวุฒิโปรโมชั่นนำทีมโดย อาจารย์วรวุฒิรัตนบดีครับ ทั้งกรรมการทั้งผู้ไลฟ์สดทั้ง เครื่องเสียงทั้งผู้บรรยายมาจากสิงหนครทั้งหมดนะครับเมื่อคืน รวมตัวมาที่นี่ครับเพื่อมาให้กำลังใจครับทั้ง กับทีมงานท่านนายกอีครับผู้มีหัวใจ รักในกีฬาหมัดมวยครับ บิดออกมาครับ เตะขวาเข้าไปดอกนี้ได้เทลงไปครับ โอ้จะมาจะมาครับโดนดอกนี้ก็เจ้ากันไปเลยต่อยขวาครับน้องเพียเตะขวาโดนบังเตะซ้าย นี่มาตามชื่อครับ มันจะไปยากอะไรครับมวยไทยเสียบเข้าไปอย่างนั้นแหละครับ ดูดีมีราศีด้วยกันทั้งคู่มีอนาคตด้วยกันทั้งคู่เตะขวาเข้าไป น้องเพียเก่งเพชรเตะขวาโดนน้องเพียต่อยหมัดขวาเตะขวาเข้าไป เตะครับต่อยครับโอ้โห อะไรกันนี่ครับชกกันอย่างนี้ครับแพ้ชนะครับไม่มีใครว่า ไม่มีใครตีครับ ไม่มีใครตำหนิครับแพ้ชนะเป็นเกมของกีฬา เอา ดูมวยไทยให้เป็นกีฬาครับ อย่าเอาการพนันมาเข้าร่วมครับ นี่ครับอนุรักษ์มวยไทยสืบสานวัฒนธรรมไทยครับใต้ขนมต้ม เดินเข้าไปขยับเข้าไปครับปวดเหมือนกันแหละครับก็โดนหมัดหมัดขวาเอ้ดูคนเตะอีกคนเตะโอ้หมดยกครับ เอ้ นี่แหละครับเจ็บหัวใจแล้ว มวยไทยไม่มีกีฬาชนิดใดครับเท่ากับมวยไทยที่ชกกันจะเป็นจะตายครับสุดท้ายครับกอดคอกันขอโทษขอโพยกันนะครับ ลงมากินข้าวกินน้ำด้วยกัน นี่เป็นเพื่อนร่วมอาชีพครับแล้วก็กรรมการ อนันต์หนูสายครับท่านสุดท้ายแล้วก็ชูมือให้ทางด้านมุมน้ำเงิน เป็นทางด้านของน้องเปียโรงเรียนดาราที่ว่าเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ นี่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งครับร่วมด้วยช่วยกัน นี่ในทีมงานของนายกอีของเราครับท่านนายกประจักษ์ชาติดนตรี อ่า ดูครับมอบถ้วยรางวัล แล้วก็เก็บภาพสวยๆอ่าดูครับ โชว์ถ้วยรางวัลทุกคู่มีถ้วยรางวัลครับผู้ชนะค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านวานิชอาสองพักนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านปู่มวยประเภทเล็กๆครับ นักชกทางด้านมุมแดง ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจต้อนรับบังลังเพชรสองตูระไหน